สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพามาดูวิธีรีดขอบนะคะ ที่เราลงวิธีเย็บ วิธีตัดกับวิธี เย็บครั้งแรกให้ดูนะคะ วิธีรีดก็คือ พอเราเย็บเสร็จแล้วนะคะ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ นี่นะคะ ตรงนี้ที่เราขีบนะคะ ที่เราขีบแล้วด้านถูกจะอยู่อย่างนี้เห็นไหมคะเนี่ย พอเราพลิกมาอีกด้านหนึ่ง จะเป็นด้านผิดนะคะ จะเป็นด้านผิด แต่ด้านถูกจะอยู่ด้านนี้ ทีนี้ เราก็ต้องเปิดเตานะคะ เปิดเตา พับหนึ่งชิ้นขึ้นมานะคะ พับหนึ่งชิ้นขึ้นมาดึง หนึ่งชิ้นนี้ให้ชนกับผ้าเคมีนี้นะคะ ผ้าเคมีที่เราเย็บไว้เนี่ย ดึงลงมาให้ชนนะคะ ให้ชนแน่นๆเลย ให้ชนชิดๆเลยนะคะ แล้วก็เอาเตารีดวาง หาเหล็กมาทับนะคะ หาเหล็กมาทับ ทับให้เขาตายเลยนะคะ เนี่ย ก็รีดแบบนี้ไปจนสุดนะคะ ดึงมาให้ชนนะคะ ดึงมาให้ชน ดึงให้ชนเคมี อันนี้ทำที่ร้านนะคะ ที่รีดอะไรเนี่ยมันจะไม่ เตารีด ไอ้ที่รองรีดอะมันจะไม่มีเนาะ ก็แค่ใช้ผ้าพับๆ แต่ถ้าที่บ้านมันจะมีที่รองรีดเนาะ มันสะดวกต่างกันนะคะ เนี่ย เราดึงลงมานะคะ จับขอบให้โค้งเป็นปกตินะคะ เนี่ย ก็ดึงลงมาให้ชน ดึงผ้าให้ชน ดึงผ้าหนึ่งชิ้นนะคะ ขอบนี้มันจะเป็นขอบของกางเกงที่เป็นกางเกงงานตัดเทเลอร์เนาะที่เขาจะทำอ่ะ แต่ว่า ช่างก็ไม่สามารถที่จะทำแบบใส่หูเสียบเข้าไปได้นะคะ ไม่เป็นนะคะ จะทำเป็นแบบนี้เรียบๆแบบนี้ แต่ช่างเทเลอร์บางท่านเขาจะเสียบหูเข้าไป เสียบกระเป๋าลับเข้าไปอะไรอย่างเงี้ย แต่ช่างซ่อมผ้ายังไม่เก่งขนาดนั้นนะคะ ทำไม่ได้ แล้วก็ไม่เคยเห็นใครที่จะลงวิธีทำให้ดูไง ใน YouTube อะก็ยังไม่เจอนะ หรือว่าเรายังไม่ได้ค้นหาดูก็ไม่รู้เนาะ ก็มีแต่ รีดขอบแบบผู้หญิงธรรมดา ขอบตรงขอบโค้งอะไรธรรมดาเนาะ แต่ยังไม่ใช่แบบนี้นะคะ เนี่ยพอเรารีดแล้วใช่ไหมคะเนี่ยตรงนี้เขาก็จะเรียบชนใช่ไหมคะเนี่ยก็ยังใช้ไม่ได้นะคะจะต้องมีวิธีอีกนะ แปะแป้งเปียกนะคะ ถ้าวิธีนี้ขาดแป้งเปียกไม่ได้เลยนะเนี่ยเราก็เอาแป้งเปียกเนี่ยมาทานะคะทาบนเคมีด้านผิดของเคมีนะคะ ด้านผิดของเคมี ทาไปให้ทั่วๆเคมีนะคะ ทำใหม่ๆมันจะงงนะคะแต่ถ้าทำเป็นแล้วมันก็จะชินแล้วมันก็ง่าย ทำเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะง่ายมากเลยนะคะ แต่ตอนเราทำใหม่ๆเราจะงงเรื่อง หน้าผ้าแบบหน้าถูกหน้าผิดอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเราทำถูกมันจะถูกตลอดเลยนะถ้าเราผิดตั้งแต่ครั้งแรกมันก็จะกลับออกมาไม่ได้แบบนี้นะคะตั้งแต่ตอนเย็บเลยนะ พอเราเปิดใช่ไหมคะ เมื่อกี้ที่เราทาแป้งเปียกแล้วเปิดชิ้นนี้ขึ้นใช่ไหมคะพอเราทาแป้งเปียกเสร็จแล้วเราก็ดึงกลับลงมาที่เดิมนะคะ ดึงกลับมาที่เดิมที่ให้ชนขอบเคมีเมื่อกี้นะแล้วเราก็รีดนะคะ รีดเหมือนเดิมนั่นแหละที่เรารีดครั้งแรกอะแต่รีดครั้งนี้ให้เขาติดกับกาวไปด้วย จะมีกาวเป็นตัวช่วยแล้ว ก็จะล็อกเข้าไว้แล้วใช่ไหมคะเนี่ย พอเรารีดไปเขาก็จะไม่เปิดแล้วนะ แต่ตอนแรกเรารีดเพื่อให้เขาเป็นแนวตายคือเราจะไม่ติดกาวตั้งแต่แรกไงเพราะว่าเดี๋ยว เราแต่งผ้าไม่ถูกใช่ไหมคะมันจะทำให้ผ้ามีรอย แต่พอเรารีดไปครั้งหนึ่งแล้วเนี่ยเขาจะ มีรอยแบบมีสันที่จะชนกับแล้วไล่ผ้าไม่ให้ย่นไม่ให้อะไรเราจะเห็นตอนที่เรารีดครั้งแรกนะคะ ดึงมาให้สุดนะคะดึงมาให้ชน ตอนเรารีดกาวเนี่ยเราก็ดึงมาให้ชนนะคะ พอเรารีด ติดแป้งเปียกเสร็จแล้วเราต้องไปเย็บนะคะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปเย็บเนาะ ค่ะ คราวนี้เราจะมาเย็บนะคะ วิธีเย็บก็คือ เนี่ยที่เรารีดติดไว้แล้วนะ มันก็ยังไม่ติดแน่นมากเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ติดนะ ติดเป็นระดับหนึ่งนะคะ เราก็เย็บ กึ่งกลางนะคะ กึ่งกลางของรอยขีดกับขอบนี้นะคะ เย็บกึ่งกลางไว้เลย จะเย็บได้ห่างหรือจะเย็บ แบบได้ทีเลยก็ได้นะ ได้หมด ได้หมดนะคะเพื่อนๆ พอเราเย็บเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะกุ้น เอ้ย เราก็จะเจียนนะคะ พูดผิดพูดถูกเนาะ เราก็จะเจียนนะคะ เจียนให้ชนเคมีนะคะ ถ้าเรายังไม่ได้เย็บเราห้ามเจียนเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าผ้ามันจะลุ่ย ยังไม่ได้เย็บล็อกแบบนี้ห้ามเจียนเด็ดขาด ตรงเนี้ยที่เราเผื่อไว้จากเส้นเย็บมาถึงตรงนี้นะคะ ถ้าใหญ่เกินไปเราสามารถเจียนออกได้นะคะ เจียนออกให้เหลือประมาณ1กระเบียดได้ เนี่ย เราจะต้องเจียนให้เท่ากันเป๊ะนะ เพราะว่ามันจะมีผลเวลาเราเย็บเข้าขอบนะคะ เย็บกับตัวกระโปรงอ่ะ มันจะมีผลนะ ตัวกระโปรงตัวกางเกงก็แล้วแต่ แต่กางเกงผู้ชายเขาจะเข้าทีละครึ่ง แต่ทีนี้มันเป็นกระโปรงเราก็เลยทำขอบโค้งยาวๆเลยนะ แต่ตอนนี้มันเป็นกระโปรงเครื่องแบบทหารนะคะ มันก็จะมีหู ก็ยังใส่ไม่เป็นเหมือนกันว่าใช้หูกี่หู แบบนี้นะคะ เนี่ย พอเสร็จแล้วนะคะ เราต้องไปรีดอีกนะคะ ยังไม่เสร็จ เราต้องเอามารีดอีกหนึ่งครั้งนะคะ ด้วยการ จับผ้าด้านนี้ จับผ้าด้านนี้มานะคะ จับผ้าด้านนี้มาแล้ว ทีนี้ อันนั้นที่เราเย็บเสร็จเมื่อกี้เนี่ยไม่ต้องทำอะไรนะคะ เนี่ย แล้วก็เราก็ดึงผ้าเนี่ยให้ลงสุดๆเลยนะคะ ดึงผ้าให้ตึงสุดๆ ขอบอันเนี้ยเขาจะเป็นล้ำกันนิดนึงนะคะ เนี่ย เขาจะล้ำกันนิดนึงนะ เนี่ย ตรงเนี้ยเขาจะล้ำกันนิดนึง เขาจะไม่ชนกันอยู่ตรงเป็นสันตรงกลางนะคะ เพื่อนๆดูแล้วคงว่า โอ๊ย ทำไมวิธีเยอะจังนะคะ มันยุ่งยากขนาดนั้นไม่ทำแล้วอะไรเงี้ย แต่ถ้าลองทำดูจะรู้นะคะ ว่ามันดีอ่ะ มันเนียบนะคะ พอเรารีดตรงนี้ลงมาเนี่ย เขาก็จะเรียบอย่างนี้ใช่ไหมคะ อันนี้คือด้าน ที่มีเคมี อันนี้คือด้านในนะคะ ถ้าเวลาเราใส่ขอบนี้จะเป็นด้านในนะ พอเสร็จแล้วเรารีดไล่ลงแบบนี้แล้วใช่ไหมคะ เราต้องมาพับตรงนี้อีกนะคะ พับตรงนี้เข้าไปให้เท่ากับ ด้ายเย็บที่เราเย็บไว้นะคะ ให้ชนเส้นได้เป๊ะเลยนะคะ เวลาเราเย็บเส้นได้เราถึงต้องเย็บให้มันเท่ากันกับเส้นที่เราจะเข้าขอบไงคะ เพราะว่า ถ้าไม่งั้นตอนที่เราคำนวณตอนเนี้ยมันจะเล็กๆใหญ่ๆนะ แต่ถ้าเราเย็บเท่าแล้วเรารีดแค่ชนเส้นได้เนี่ย เวลาเราพับขอบหลบเนี่ยเขาก็จะ เท่ากันนะคะ ถ้าเรารีดเขาตายแล้วเนี่ยเขาก็จะไม่ดิ้นไม่ปิ้นไปไหนแล้วนะเขาก็จะอยู่อย่างนี้เลยนะคะจับโยนทิ้งก็ยังอยู่อย่างนี้นะคะ มือข้างนี้พับยัดเข้าไปนะคะ เตารีดก็รีดไปแล้วก็ทับนะคะทับเพื่อให้เขา ผ้าเขาตาย เขาเรียกผ้าตายอะเนาะตายกับเตารีดอะ ถ้าเรารีดเตารีดอย่างเดียวบางทีเขาไม่ตายนะคะต้องใช้เหล็กทับ หรือไม่ก็ใช้เตารีดเก่าๆอีกตัวหนึ่งอะทับนะคะ ร้านผู้หญิงส่วนมากเขาจะไม่ค่อยมีเหล็กแบบนี้นะแต่ถ้าเป็นร้านเทเลอร์เขาต้องมีแน่นอนนะคะ ร้านเทเลอร์ผู้ชายเขาต้องมีแน่นอน เขาไม่ใช้ไม่ได้เลยผู้ชายเขาไว้ตอกตะขอเอวใช้อะไรอย่างเงี้ย ตอนเราเรียนมาก็ใช้เหล็กแบบนี้ตอกเนาะไม่ได้ใช้ค้อนใช้อะไรตอกเนาะตะขอกดๆตะขอผู้ชายอะ เรียนหลายๆหลักมันก็ดีนะคะเราจะได้มี ความรู้ หลายๆแบบ ถ้าเราเรียนแต่หลักผู้หญิงเราก็จะได้แต่หลักผู้หญิงนะคะ นี่ก็เสร็จแล้วนะคะเนี่ยเขาก็จะตายตัวแบบนี้เลยนะคะเนี่ยตรงเนี้ยพับไปลึกๆนะคะเวลาที่เราเย็บเข้าขอบแล้วเนี่ยเขาจะได้ไม่ปิ้นไปปิ้นมานะพับไปลึกๆนะคะเนี่ย เราก็จับไว้อย่างนี้เนาะเนี่ย จะไปโยนทิ้งจะไปยังไงมันก็ยังอยู่แบบสภาพอย่างเงี้ยเนี่ยมันไม่คลายตัวไม่หนีไปไหนนะเห็นไหมคะเนี่ย แล้วตรงนี้ก็ไม่ต้องไปเย็บเส้นได้ล็อกไว้นะคะไม่ต้องเย็บไม่ต้องแปะแป้งเปียกนะคะเนี่ยอยู่เลยเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะเอาไปเข้ากับขอบนะคะวิธีไปเข้ากับขอบคือเราก็ เย็บด้านนี้ติดกับ ตัวกระโปรงไปเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวจะ ทำวิธีการเข้าขอบให้ดูนะคะแต่ยังไม่ใช่วันนี้เนาะ วันนี้การทำขอบรีดขอบก็มีเท่านี้นะคะขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามเราช่างซ่อมผ้านะคะขอบคุณค่ะ